เครื่องบดพริกอัตโนมือ หลอยเงินแม่ซื้อ ห้าสิบเก้า บาท ตัวเครื่องนั่นหรือเป็นพลาสติก ใบมีดก็คมแหน่ไม่คมแหน่นั่นแหละ มาเดี๋ยวจะปาดพริกให้ดู เออคมอยู่ วิธีใช้ก็แค่สูบใบมีดลงไป จากนั้นเดี๋ยวหาพริกมาใส่ก่อน เอายังไม่ได้เด็ดเลย หล่นมาจากไหนวะ มาใส่พริก หนึ่ง สอง เดี๋ยวเอาข้วนออกก่อน ข้วนมันหล่น จากนั้นปิดฝาดูล็อกมันให้ดี มันมีรูอยู่ จากนั้นก็โชว์ทักษะการใช้ข้อมือ มาเลย ผมเนี่ยมันเลเวล เก้าสิบเก้า อยู่แล้วเรื่องการใช้ข้อมือ อ้าวพอ ใครที่อยากได้ละเอียดกว่านี้ก็ดึงนานกว่านี้นะ ส่วนตัวผมพอแล้ว หลังจากใช้นี่มาเดือนหนึ่งคือเวลาสับพริกนี่ประหยัดเวลามาก บ้านใครไม่มีไฟฟ้าใช้นี่ก็แบบสบายเลย ไม่ต้องใช้เครื่องปั่น ส่วนตัวผมก็มองว่าดีนะ โอเคนะครับ ใช้ดี ถ้าเกิดใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่หน้าโปรไฟล์ เพราะผมไม่ได้ขายนะ แค่เอามาให้ดูเฉยๆว่ามันโอเคหรือไม่โอเค แค่นั้น บายบาย